สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 266 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวไก่ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ครับจะแต่งตัวตามนี้ไปเลยก็จะเป็นชุดที่ไม่เข้ากันประมาณนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับไปแบบแรงแกนเช่นเคยตามนี้นะครับและก็สำหรับวันนี้ครับก็ยังใช้ชื่อเดิมอยู่นะครับทุกคนเป็นเดอะเข็ดครับผมและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน5ดาวแต้ม 14,681 นะครับตามนี้เลยและก็สำหรับวันนี้ครับเซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนมันจะดูมั่วๆไม่ค่อยเข้ากันนะครับทุกคนสำหรับชุดนี้นะครับจะเป็นทรงผมบาวันครับผมจะเป็นแบบที่ว่าถูกที่สุดนะครับและก็จะเป็นหน้ากากขาวอันนี้ได้มาฟรีครับผมและก็จะเป็นเสื้อพี่แจ๊ดครับและก็จะเป็นกางเกงสีแดงและก็จะเป็นรองเท้าบูบาเตอร์นะครับตามนี้เลยการแต่งตัวมันจะดูมั่วๆหน่อยๆนะครับทุกคนและก็ครับสำหรับวันนี้ครับท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับทุกคนจะเป็นท่าปักธงครับผมและก็จะเป็นท่าถ่ายแรงแกนครับและก็จะเป็นท่ากวนตีนครับทุกคนท่านี้เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับผมเขาเปลี่ยน character ของท่านะครับนั่นแน่เฟี้ยวเกินดูดิอย่างจ้าบครับทุกคนโยโยเข้าให้และก็จะเป็นท่า UMP ครับและก็ท่า XM8 และก็ลูกซองมังกรครับผมและก็ตามด้วยท่าสกา และก็ปิดท้ายด้วย AK มังกรนะครับตามนี้เลยและก็สำหรับ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับผม let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้อง17คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สาวแจ่มๆครับผมยืนแดนดีกว่าครับทุกคนจัดไปเฟียวๆครับผมนั่นแน่ตึงเกินไปเป้าและก็ตรงนี้ครับมีน้องสาวคนนึงครับยืนแดนอยู่ด้วยครับทุกคนกดตามดีกว่าครับผมนี่จัดไปเฟียวๆครับทุกคนเฮ้ยหล่อเท่เกินโอ้โหอย่างเอาครับทุกคนนั่นแน่เฟียวจัดครับผมและก็จัดไปอีกทีหนึ่งนี่เฟียวๆครับทุกคนตึงจัดอ้าวแต่ว่าเขาวิ่งไปแล้วครับทุกคนโอ้โหไม่ไหวเลยและก็ตรงนี้ครับน้องอดัมครับผมมีการกด macro ด้วยแล้วก็พิมพ์ไปดิ มันค้างจัดไปครับทุกคนเฟียวๆครับผมไม่ไหวเลย macro เนี่ยโอ้โหมันกระตุกจริงนะทุกคนดูดิอือหือดูแม่งกดกันทั้งห้องโอ้โหเกินไป ไม่ไหวเลยนะครับทุกคนกดแบบเนี้ยคอมก็กระตุกผมบอกเลยโอ้โหดูแม่ง macro ทั้งห้องครับทุกคนเฮ้ยเกินไปเป้าโอ้โห นู่นก็รัวซะเหลือเกินโอ้โห เกินไปมากครับทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคเลยดีกว่าครับผมอยากแอคแล้วครับจังหวะนี้จริงบอกเลยไอ้ท็อปเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับทุกคนมาครับทุกคนปักธงแอคเลยดีกว่าครับมาครับ1 2 3 แล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีครับผมจัดไปเฟียวๆครับทุกคนหล่อเท่เกินไปอ่ะเป้าแล้วก็แดนไปหนึ่งทีนี่โยโยโยเข้าให้ครับผมเฟียวๆโอ้โหอย่างจ้าบครับทุกคนแล้วก็ท่าสกาไปหนึ่งดอกน้องสาวคนนี้ครับชื่ออะไรเนี่ยดูชื่อหน่อยดิเมลอนครับผมย่อๆหน่อยละกันนะครับจัดไปแล้วก็ลองแกล้งถามดิ เอาผม เป็นชู้ไหมจัดไปครับทุกคนโอ้โหเขาบอกว่าเจออีกแล้วเฉยห้องแรกนะเฮ้ยเจออีกแล้วได้ไงไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนสงสัยนะครับไปเจอใครมาก็ไม่รู้นะครับทุกคนและหลอนว่าเป็นผมเนาะดูทรงน่าจะใช่นะครับแล้วก็ปักธงไปหนึ่งทีนี่บึ้มบัมซัมเบ้ไปครับผมหนึ่งดอกเฟี้ยวๆแล้วก็แดนไปนี่โยโยโยเข้าให้ครับทุกคนแล้วก็กดหัวใจอันนี้ไปหนึ่งทีนี่น่ารักเกินบอกเลยแล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปจัดไปครับผมเฟี้ยวๆน้องเขาน่ารักนะครับทุกคนคนนี้ก็บอกว่าเจออีกแล้วอีหยังวะเฮ้ยไปเจอมาจากไหนนี่โอ้ ไอ้ท็อปงงท็อปงงจริงตอนนี้จริงผมบอกเลยจริงงงมากครับผมไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับห้องนี้ครับรู้สึกว่าผมจะเจอคนแปลกๆนะครับทุกคนไปเจอผมมาจากไหนวะงงจริงตอนนี้ไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะมากตอนนี้คนในห้อง18คนและก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะมีแต่สาวแจ่มๆครับทุกคนดูดิอือหืออะไรกันครับเนี่ยแต่ละคนครับผมโคตรบึมบัมซัมเบ้นะครับยืนแอคดีกว่าครับทุกคนจัดไปนี่เฟี้ยวๆครับผมบึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีครับตึงๆครับทุกคนและก็ผู้สาวผมแดงคนนี้ครับแจ่มๆเลยครับทุกคนใครครับเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะอ่านไม่ออกครับผมมันมีเลข4กับเลข0อยู่เนาะหรือว่าตัว O วะลองย่อหน่อยดิจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆเอาว่ะเขาย่อด้วยว่ะเฮ้ยลองแกล้งถามดิ เอาผม เป็นชู้ไหมจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆของจริงไงโอ้โห ชู้ที่รู้งานบอกเลยไอ้ทอมมันตัวตึงแล้วก็นี่โยะเข้าให้ครับทุกคนจัดไปโยะเข้าให้แปะนี่โยะโยะโยะเข้าให้ครับผมตึงเหลือเกินท่านี้ผลมาด้วยโอ้โห แล้วก็ครับพิมพ์ไปผมเป็นชู้ที่รู้งานจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆกูดูทรงโดนผัวเขาด่าแน่นอนครับผมจังหวะนี้โอ้โหไม่ไหวเลยแล้วก็ท่าเอ็กแปดไปหนึ่งทีสองคนนี้แปลว่าทุกคนแฟนเขาเนี่ยใช่ไหมไม่น่าใช่ครับผมนุ่นโอ้โหไปตามมาแล้วไปดีกว่ากูโอ้โหไม่น่าอยู่ครับทุกคนเดี๋ยวโดนผัวเขาเซิงหัวนะครับทุกคนนี่นั่นไงว่าแล้วทุกคนโดนผัวเขาเซิงหัวแน่นอนกูเนี่ยเลไลเอาสุดเช็ดเคเข้าสุดด้วยว่ะทุกคนวิ่งดีกว่าครับผมไม่ค่อยอยากอยู่สักเท่าไหร่ดูดิเขาบอกว่าเท่เท่เท่เฉยผมไม่ค่อยอยากสู้ผัวเขาอะทุกคนอันตรายครับผมนี่แอคปักธงดีกว่าครับทุกคนครับผมมาครับทุกคนปักธงแอคเลยดีกว่าครับมาครับ1 2 3
Yeah.
I got a feeling this shit be amazing.
แล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งดอกครับทุกคนเฟี้ยวๆนี่จัดไปตึงๆครับทุกคนแล้วก็โยโยไปหนึ่งทีนี่โยแล้วก็จัดไปอีกทีนึงครับผมนี่เชดเคเอาว่ะข้างๆผมครับมีการมาแบบว่าแดนตามผมด้วยครับทุกคนและคือมีราชินีหาผัวครับ แอดผมมาด้วยครับผมเฮ้ยเกินไปเป้าโอ้โหราชินีหาผัวพุ่นนะน้องสาวคนนี้เปล่าวะนั่นไงว่าแล้วโอ้โห ย่อๆกับน้องหน่อยนะครับทุกคนราชินีหาผัวเฉยอะไรกันครับเนี่ยไม่ไหวเลยแล้วก็ลูกซองมังกรไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆครับทุกคนแล้วก็ผู้บ่าวคนนี้ครับใจเกเรแน่นอนครับผมมีการให้ดอกไม้ผมด้วยแล้วก็ถามดิ ใจเกเรหรอจัดไปครับทุกคน แล้วก็ครับตามด้วยท่า X8 ไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆครับผมทรงนี้ใจเกเรแน่นอนครับผมเจอมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็บึ้มบัมซัมเบ้ไปหนึ่งดอกครับทุกคนไปครับทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่าครับผมห้องนี้ครับดูทรงเดี๋ยวโดนผัวเขาด่าครับทุกคนไม่ไหวเลยไปจะเอ๋คนมีผัวเฉยไม่ไหวครับทุกคนไปครับทุกคนเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในโซนแล้วนะครับห้องนี้ครับคนเยอะครับตอนนี้คนในห้อง15คนแต่ก็รู้สึกว่าห้องนี้ครับจะไม่ค่อยตึงสักเท่าไหร่ครับผมยืนแอคดีกว่าครับทุกคนกดท่าแดนไปครับจัดไปหนึ่งทีแจ่มแจ่มครับทุกคนเฟี้ยวๆหล่อเท่เกินไปเป้าเฮ้ยอย่างเอาและก็ตรงนี้ครับมีหมวก F ครับวิ่งมาย่อกับผมด้วยย่อๆหน่อยละกันนะครับจัดไปและก็รู้สึกว่าตอนนี้ครับคนในห้องเยอะมากครับทุกคน19คนครับผมอย่างตึงแต่งตัวโคตรโง่อ่ะเอาเดี๋ยว มึงยุ่งอะไรอ่ะแล้วก็ครับพิมพ์ไป ยุ่งไรก่อนจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆเฮ้ยเกินไป จู่ๆมาบูลลี่การแต่งตัวผมเฉยเฮ้ยเกินไปเป้าบักปลอบนี่ดูชื่อหน่อยครับชื่ออะไรเนี่ย บาร์หลอกเหรอบ้านมีตังเติมเปล่าเอ้าเฮ้ยเกินไปแล้วก็ครับพิมพ์ไปที่บ้าน ไม่สั่งสอนเหรอจัดไปครับทุกคนจุกๆครับผมโอ้โหเกินเบอร์ครับแล้วก็แดนไปหนึ่งทีเฟียวๆครับทุกคนมีเปล่าเชดเคเอาว่ะเฮ้ยมีการแอคท่า skin ปืนใส่กูด้วยโอ้โหอย่างเอาแล้วก็ครับพิมพ์ไป ไม่เสือกนะครับจัดไปครับผม เกินเบอร์จริงครับผมโมเอฟคนนี้กูเป็นเชี่ยอะไรกับโมเอฟนักหนาวะแม่ง ไม่มีละอดีตไอไก่โอ้โหพ้นนะเกินเบอร์แล้วก็ครับพิมพ์ไป ขยะสังคมน้ำมึง555จัดไปครับผมมาครับทุกคนปักธงอัดหน้าแม่งเลยดีกว่าครับมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me.
แล้วก็ถ่ายแรงไปใส่หน้า1ดอกครับทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โห ขยะเกินนะมึงอ่ะโอ้โหจัดไปนี่เฟี้ยวๆแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผม 1-1 กับไก่ไหม555จัดไปครับทุกคนแรงๆเลยครับผมท้า 1-1 แม่งเลยตัวแบบนี้นะครับทุกคนอยาก 1-1 กับหมวก F ครับจังหวะนี้จริงไอ้ท็อปมันชอบบอกเลยนี่ปักธงไปมีปักธงแล้วคิดว่าเฟี้ยวเอาเฟี้ยวครับผมแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับ 1-1 กับกูไหมขยะจัดไปครับทุกคน ของจริงไงไอ้ท็อปมันท้า 1-1 คนแล้วครับผมจังหวะเนี้ยโอ้โหยอมไม่ค่อยได้ครับผมแม่งจู่ๆมาด่ากูเฉยมาดิ 1-1 ไก่อะเชดเค เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยตึงนักนะมึงอะแล้วก็ปักธงใส่หน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ครับพิมพ์ไป แพ้อย่าร้องนะ555จัดไปครับผมโอ้โหแล้วก็บึมบัมซัมเบ้ใส่หน้าแม่งไปหนึ่งทีครับทุกคนอย่างเอาว่ะหมวก F อีกแล้วครับทุกคนผมสงสัยว่าผมเป็นเชี่ยอะไรกับหมวก F นักหนาวะมันเกลียดกูเหรอวะหมวก F เนี่ยเฮ้ย ประมาณ 70% ของช่องเราครับทุกคนโดนหมวก F ด่าครับผมไอ้เชี่ยรู้สึกเริ่มกลัวหมวก F แล้วครับจังหวะเนี้ยแล้วก็ครับพิมพ์ไปมีท่าเดียวเหรอ555จัดไปครับผมแจ่มแจ่มครับทุกคนแอดเพื่อนแม่งเลยครับทุกคนท้า 1-1 นะฮะโอ้โหรับเพื่อนไหม พิมพ์ไปก่อนครับผมรับเพื่อนไอเวนรับเพื่อนไอขยะ555จัดไปครับผมแจ่มแจ่มครับทุกคนปากยังดีนะมึงนี่ปักธงใส่หน้าไปนี่จัดไปแล้วก็ครับท่าสกาไปหนึ่งทีแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับผมอย่าขยะให้มันมากจัดไปทุกคนเฟี้ยวๆครับผมแล้วก็ลูกซองมังกรใส่หน้าไปหนึ่งทีแล้วก็ครับพิมพ์เย้ยแม่งต่อครับไว้ มีท่าเดียว555จัดไปครับผมโอ้โหมันมีแค่ท่า MP40 ท่าเดียวปะเห็นมันกดอยู่แค่ท่าเดียว แล้วก็ครับปักธงใส่หน้าไปรัวๆแล้วก็ถ่ายแรงดอนนี่จัดไปแล้วก็ครับพิมพ์ไป ไอ้กระจอกเอ้ยจัดไปครับผมไอ้เชี่ยนี่ปากดีเนาะจริงผมบอกเลยปากดีมากครับแล้วก็บึมบัมซัมเบ้ใส่หน้าไป แล้วก็ตามด้วยที่บ้านไม่สั่งสอนหรอที่บ้าน ไม่สอนมารยาท หรอจัดไปครับผม 1-1 ให้ชนะก่อนด้วยโอ้โหอย่างตึงว่ะเฮ้ยทุกคนพี่เขาแม่งโคตรตึงว่ะโอ้โหอย่างเฟี้ยวแล้วก็ครับพิมพ์ไปออกมาครับ ไอหมา จัดไปครับทุกคนไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไป 1-1 กับไอขยะตัวนี้ดีกว่าครับผมปากดีด่าผมซะยับเลยนะครับทุกคนไปครับทุกคนไป 1-1 กันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ในเกมแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนนะครับทุกคน Desert Eagle ครับและก็ ice wall ครับผมและก็ก่อ2ครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟหัวไอ้ขยะตัวนี้ดีกว่าครับผมปากดีมาบูลลี่ชุดผมเฉยโอ้โหชุดโคตรเท่โอ้โห ลองชุดแบบว่ากากๆชุดขยะนะครับผมไม่ไหวเลย เกินไปผมบอกเลยอยู่ไหนวะ เรียบร้อยครับผมจัดไป เม็ดเดียวคมๆครับผมบาลุงท็อปนะครับของจริงไงลากหัวคมๆลุงท็อปพีชก็ได้ครับทุกคนโอ้โหเกินไปแล้วก็ครับเห็ด3ไป2อันแล้วก็ครับลูกซองควงครับผมไปครับทุกคนต่อครับผม เอวิโกเอวิโก แล้วคือมีลูกซองม่วงด้วยครับผมยิงยากมากผมบอกเลยไปครับทุกคน let's go let's go ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแมปนี้มันปรับใหม่เนาะ งงเหมือนกันนะครับผมเนี่ยเห็นไหมปรับใหม่เฉยโอ้โหแต่ก็ดีแล้วนะครับผมมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ อยู่ไหนจ๊ะ อะไรอ่ะไปแล้วหรอเฮ้ยแค่สแนปยิงเท่านั้นเองนะนี่เช็คระบบหายใจด้วยโอ้โหของจริงบอกเลยท้อมาตัวตึงหมู่8ครับผมนี่ปักธงด้วยเฟี้ยวเกินแล้วก็เห็ด3ไปแล้วก็หมวก2ครับผมไปครับทุกคนต่อครับผมเอวิโกเอวิโก ปล่อยตัวนานมากครับทุกคนและคือผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ทางแบบว่าผู้พัฒนานะครับเขาจะปรับไอ้ป้ายตรงเนี้ยเพื่ออะไรนะครับผมตอนแรกก็ดีๆอยู่แล้วปรับทำไมนะครับผมทุกคนงงเหมือนกันนะครับไปครับทุกคน let's go let's go เฮ้ย เดี๋ยวเครื่องกูมีสคริปต์บ่นี่ปักธงซ้ำศพด้วยเฮ้ยเกินไปเป้าทุกคน คอมผมมันมีสคริปต์ติดตั้งอยู่เป้าวะ เม็ดเดียวตลอดเลยนะครับทุกคน3เกมเนี่ยเฮ้ยเกินไปโอ้โหเกินไปครับทุกคน let's go ครับผม เฮ้ยไอ้ท็อปมันก็คมเกินไปนะจริง เกินเบอร์ครับผม ซื้ออะไรดีรอบนี้ก่อ3ไหม ไป let's go พอดีว่าเงินในเกมมันเหลือไงทุกคนเห็นไหมโอ้โหเหลือตั้ง 4,000 ครับผม ซื้อลูกซองได้ตั้ง2กระบอกนะครับ เฮ้ยแบบนี้ก็ปรับใหม่หรอ เกินไป เฮ้ย เดี๋ยวเกินไปเป้าเฮ้ยท็อปเกินไปเป้าจริงเฮ้ยทุกคนเครื่องผมมีสคริปต์อยู่เป้าวะเฮ้ย เดี๋ยว เกินไป จริงครับทุกคนโคตรเวอร์ครับผมเม็ดเดียวเม็ดเดียวโอ้โห เหลือจะเชื่อ จะโดนแบนไหมนี่โอ้โห จะโดนแบนบ่เนี่ยท็อปนี่ เกินเบอร์จริงครับทุกคน เม็ดเดียวเม็ดเดียวโอ้โหอย่างเวอร์อะจริงโคตรเวอร์ไอ้ท็อปตอนเนี้ย เอาลูกซองไปยิงมันบ้างดีกว่าครับผม Desert Eagle เดี๋ยวมันร้องนะครับทุกคนเม็ดเดียวตลอดเลยอะ อุ้ย
First blood.
โอ้โหอย่างเอาเชดเอาอะแอคว่ะเชดเคมีการแดนใส่หน้ากูด้วยโอ้โหตึงเกินไปเป้าเฮ้ยแล้วก็ครับเห็ด3ไป1ทีแล้วก็แดนท่านี้ไป1ทีครับทุกคนเฟี้ยวๆแล้วก็ซื้อปืนก่อนละกันนะครับผมแล้วก็ไอวอลครับ โอ้โหเกินไปเอาว่ะมีการกดแดนใส่ว่ะท่ากวนตีนครับผมท่านี้เป็นเหตุสังเกตได้ที่มันมาด่าผมเนี่ยโอ้โหเกินเบอร์ครับทุกคน แล้วทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วะงงว่ะทุกคนจริง มัน map ไหนวะเนี่ยโอ้โห map ใหม่เหรอวะทุกคนไม่น่าจะใช่นะครับ map เก่านี่แหละแค่มันเปลี่ยนใหม่เนาะ เฮ้ยเกินไปเป้า พันยาหรออุ๊ย เรียบร้อยครับผมระยะจูบเต็มหัวนะเต็มหัวนะช็อตเมื่อกี้เต็มหัวนะเป็นพยานให้พี่ด้วยนะครับทุกคนเต็มหัวเลยนะแดงเถือกนะแดงเถือกนะ พอดีว่าท็อปมันตึงเกินไงและคือปืนในเกมครับผมมีการเปลี่ยนด้วยโอ้โหอย่างเฟี้ยว ซื้อปืนอะไรดีครับรอบนี้ UMP ไหมหรือว่าจะเป็น MP40D UMP ดีกว่าครับผมจัดไปทุกคนเฟี้ยวๆครับ ยืนแอคดีกว่าครับทุกคนเห็นคนเดียวครับนี่จัดไปเฟี้ยวๆหล่อเท่ ผมว่ามันร้องแน่เลยว่ะผมเอา UMP มายิงมันเนี่ย แต่ก็ไม่ได้มีกฎบอกนะครับทุกคนอุ๊ย มันเริ่มตึงขึ้นเรื่อยๆว่ะทุกคน อุ้ย
First blood.
เชดเคเอาว่ะ มันเล่นสเต็ปจิงโจ้ใส่ผมว่ะทุกคนเฮ้ยเอาเรื่องน่ะอันนี้เอาเรื่องน่ะสเต็ปจิงโจ้มันเอาเรื่องนะทุกคนเฮ้ยเกินไป โอ้โหอย่างเฟี้ยว เอาบ้างไหมทุกคนเราเอาบ้างไหมสเต็ปจิงโจ้เนี่ยเอาไหมจัดไปครับผมนี่สองเขาบอกเลยปืนนี้นะครับทุกคน เล่นมันผมบอกเลย ของจริงไงปืนเนี้ยของจริงเว้ยผมบอกก่อน จริงแนะนำครับผมยิงมันมากครับสเต็ปจิงโจ้เนี่ยอยู่ไหนจ๊ะ เชดเค เห็นไหมโอ้โหสเต็ปจิงโจ้อย่างเอาผมบอกเลยของจริงไงไอ้ทอมมันตัวตึงครับผม บอกแล้วสเต็ปจิงโจ้นี่ไอ้ท็อปมัน god สุดแล้วผมบอกเลย Free Fire เนี่ยจริงบอกเลยของจริงโอ้โหไม่ได้โม้บอกเลย ตัวตึงไงพอดีว่าไอ้ท็อปมันตึงเกินนะครับทุกคนสเต็ปจิงโจ้มันนี่ no 1 no god อยู่แล้วครับผม no one เลยครับทุกคนจริงโอ้โห อย่างเฟี้ยวอ่ะ อันนี้ผมพูดตรงๆนะสเต็ปจิงโจ้ผมเนี่ยผมฝึกนานมากครับทุกคนเล่นแบบบ่อยมากครับผมกว่าจะได้นะคือแบบกว่ามันจะเป็นน่ะเข้าใจปะ ฝึกแบบโอ้โหอยากเป็นน่ะเข้าใจปะอยากเป็นน่ะ เชดเค
First blood.
เฮ้ย อะไรอ่ะโอ้โห ได้แค่นี้หรอได้แค่นี้หรอโอ้โหสภาพขยะนะครับผมขยะที่มันรีไซเคิลไม่ได้นอนกองอยู่ครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมโอ้โห ขยะกล้ามทองหมวก F นะครับทุกคนปากโคตรดีแต่แพ้สายฟรีอันนี้ก็ไม่เอาครับผมนี่จัดไปทุกคนมันไม่เชิงว่าสายฟรีหรอกโอ้โหเอาง่ายๆว่าแพ้แบบว่าคนที่แบบฝีมือแบบไม่เก่งอย่างผมเนี่ยนะครับผมอย่างเฟี้ยวครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับปิดไปด้วยสกอร์สวยๆครับทุกคน7-2 นะครับ damage ครับ 3,041 นะครับตามนี้เลยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชวนมันมาคุยหน้าล็อบบี้ดีกว่าครับผมไม่รู้ว่าจะกล้ามาหรือเปล่านะครับและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราออกไปคุยกับมันหน้าล็อบบี้ดีกว่าครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับขอชวนมันไปหน้าล็อบบี้ก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะกล้าไปหรือเปล่านะครับผมไปหน้า ล็อบบี้ไหมจัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆส่งไปเลยและก็ตามด้วยอีโมจิอันนี้ครับผมจัดไปไม่รู้ว่ามันจะตอบผมหรือเปล่านะครับผมไปทำเชี่ยอะไรอ่ะไอ้ขยะเชดเค กระจอกให้คนอื่นเล่นให้เชดอย่างเอาว่ะแล้วก็ครับพิมพ์ไป ไม่ร้องนะ ไอ้กระจอกฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับผมสงสัยเมื่อกี้ครับยังดัดสันดานมันไม่หายนะครับทุกคนแล้วก็ครับพิมพ์ถามไปดิ เมื่อกี้7-2ดัดสันดาน ไม่หายหรอจัดไปครับผมเฟียวๆครับทุกคนและก็ตามด้วยอีโมจิอันนี้ครับผมจัดไปโอ้โห ลองเล่นเองเป็นไหมนะครับทุกคนก็กูเล่นเองนี่ทำไมหรอโอ้โหเกินไป ปากยังแซบครับทุกคนจริงผมบอกเลยแล้วก็ครับพิมพ์ไปทำไมต้องร้อง คนอื่น เล่นให้ฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับผมแล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับ ควายร้องมั้ง จัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆโอ้โห แล้วก็อีโมจิอันนี้ไปหนึ่งทีโอ้โหอย่างเฟี้ยวครับทุกคนไม่ได้เล่นเองทำแอคเนาะเชดโอ้โห แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับ ก็ไม่ได้ร้องอ่านนะ จัดไปครับทุกคน แล้วก็ครับพิมพ์ต่อครับแพ้ก็ หุบปาก ไอ้โง่จัดไปครับทุกคนเฟี้ยวๆโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับและก็ครับสำหรับ EP หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้ว